<laughs> นี่กูเป็นนารูโตะหรือเปล่าเนี่ยกูแยกร่าง <laughs> เอาละครับคุณผู้ชมกราบสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับตอนนี้เราอยู่กับเกม Affirm Handshake นะฮะแปลกับ Translate ตกตัวก็คือการจับมืออย่างยั่งยืนหรือว่าการจับมืออย่างมั่นคงซึ่งมันเป็นเกมอะไรไม่รู้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันซึ่งในตัวเกมเกมนี้นะฮะมันเป็นตัวเกมทดลองที่เขาเอาวางขายไว้ในเว็บหนึ่งนะฮะซึ่งราคาของตัวเกมเกมนี้นะฮะเป็นเกมน่าจะ2 ดอลลาร์นะถ้าผมจำไม่ผิดซึ่งแน่นอนนะฮะเสียงที่ทุกคนได้ยินมันไม่ใช่เสียงน้อยจากไมค์ผมนะฮะมันเป็นเสียงตัวเกมนะฮะตอนนี้ตัวเกมเขาบังคับให้ผมใช้เครื่องหมายลูกศรขึ้นลงในการเล่นออดิชั่นโอเคอุ้ย <laughs> เอ้าดูท่า <laughs> ดูท่าเดินสิ เดิน moonwalk handshake ใช่ไหมเราก็ต้องไปเช็คเช็คเช็คเจ็บเอา <laughs> เออ <laughs> ปล่อยเมื่อไหร่มึงจะปล่อยเนี่ยพอแล้วโอเค ตอนนี้เสียงมันยังเช็คกันไม่หยุดโอเค ตอนนี้ผม หยุดยังไงอ๋อหยุดแล้ว ฮะอันนี้คือการจับมืออย่างมั่นคงใช่ไหม อ๋อ <laughs> แล้วกูต้องทำอะไรต่อเนี่ยไอ้เกมเฮียเนี่ย ต้นไม้เหรอ ต้นไม้เอ้ยผมเจอคนอีกคนนึง มันนักจับมือของผู้บริหารนะ เช็คไหมฮะเช็คเอายัง <laughs> เช็คโอ้ยัง <laughs> โอ้ยเช็คระยะไกล ก็รอสวัสดีแป๊บนึงนี่เป็นการลากบอทนะฮะเหมือนคาบาวเลยที่เราจะต้องลากบอท อ่ะ <laughs> เอามาจับ โอเค โอ้เป็นการจับมือ หาพรรคพวกงี้เหรอร่วมธุรกิจแล้วทำไมมันเดินช้าจัง สวัสดี อ่ะยัง <laughs> เป็นการจับมือเก้อมีใครเคยเล่นไหมฮะตอนสมัยเด็กๆอะแบบหลอกจะจับมือแล้วก็ไม่จับอะไรเงี้ย โอเคมาเราหาคนต่อไป อู้เสียงตีนี่มัน ละเกี้ยวละเก้ากันเหลือเกิน มาจับมือ โอเคยินดีที่ร่วมธุรกิจนะฮะไปต่อแถวต่อแถวต่อแถวไปเราเดินไปต่อ นี่แล้วไอ้เกม เนี่ยมันสิ้นสุดตรงไหนวะเนี่ย จับ ตอนนี้ผมรู้สึกว่าในแมปเนี่ยมันจะมีต้นไม้กับคนนะฮะที่ผมกำลังดูอยู่ แล้วยังไงต่อ ลุง นี่กูเป็นนารูโตะหรือเปล่าเนี่ยกูแยกร่าง <laughs> มันจับมือท่าเหี้ยอะไรของมันวะเนี่ยไม่มันจับมือท่าแปลกมากเลยเดี๋ยวผมจะลองจับมือแบบเท่ๆดู อันดับแรก moonwalk ป๊าบหนึ่ง <laughs> ว้า <laughs> ยังไม่จับ <laughs> เอวแทบเคล็ดฮัลโหล ไอ้คือเราต้องทำอะไรต่อเนี่ยนอกจากจับมือ ก็เห็นต้นไม้ โอ้โหเดินเป็นรถไฟเลย เป็นหนอนเลย ยังไม่จับหรอกไอทิศ แค่นี้เหรอ จับมือแล้วก็เดินเดินเดินหาจับมือไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย ผมว่าไม่ใช่มันน่าจะต้องมีอะไรมากกว่านั้นนะ สวัสดีจับมือครับยังจับมือเฮ้ยมันจับแขนนะมันไม่ได้จับมือเฮ้ยอะไรอยู่ดีภาพก็ดำ เฮ้ย เสียงอะไรเนี่ย เหมือนคนกำลังทุ่มบาส อุ้ย อันนี้คืออะไรอ๋อมันเป็นด่านงี้เหรอ อ๋อ ผมต้องข้ามซูโม่ ไปเพื่อที่จะต้องจับมือกับอีกฝ่ายนะฮะเนี่ยผมลองดูซิว่า ถ้าผมโดนซูโม่ก็ต้องโดนดันนี่อ๋อนี่ไง โอ้มันดัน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 ผมไม่หยุดเลย โอเครู้แล้วอ๋อมันเป็นด่านเหรอเมื่อกี้เป็นด่านเมื่อกี้คือการทดลองเล่นใช่ไหมได้ อ๋ออ๋อ อ๋อ หลุดสิ หลุด อ๋อ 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 <laughs> นี่กูแทรกระหว่างกลาง แล้วมันจะไปยังไงอะ ก็ มึงจับแน่นขนาดนี้จะไปยังไงอะ โอ้ยเฮ้ยมาได้แล้วมาได้แล้ว จะไปยังไงวะเนี่ย เฮ้ยไป ดูเลยมันดันน่ะเฮ้ยมาได้ อ๋อ อ๋อ จับมือ <laughs> อ๋อ มันต้องเริ่มจากจุดมันต้องเริ่มจากจุดแบบ เล็กๆที่เรียกว่ารัก แล้วมันจะค่อยแบบดัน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 แล้วเราจะได้จับมือกันจับมือ ต้องอย่างนี้ต้องอย่างนี้ต้องอย่างนี้ เกมเหี้ยอะไรวะเนี่ย ฮะ อันนี้คือจบแล้วเหรอ อ๋อเขาเดินหนียังไม่จบยังไม่จบ เอ้า เอาเราต้องอ๋อแข่งกับไอ้นี่เหรอ โอเคจับมือครับเอ้า ทำไมเขาไม่จับผมอ่ะ คุณจับมือหน่อย เอ้าทำไมอ่ะ เอ้า คือผมต้องหาคนที่ต้องจับมือกับผมเหรอคนนี้หรือเปล่าเอ้าคุณ เอ้า ทำไมเนี่ย ก็จับมือหน่อยได้เปล่า เอ้าไอเวนนี่มันเป็นเหี้ยอะไรฮะ ขอจับมือหน่อย จับมือ เอ้าทำไมอ่ะเป็นอะไรกันนะ เป็นอะไรกันไปหมด เดี๋ยวผมลองดูว่ามันจะเลิกจับกันตอนไหน ผมจะได้จับด้วย คืออะไรอ่ะเมื่อกี้มันขึ้นด่านเลยเหรอ อุ้ยเสียงบอเสียงบอ เสียงบอหรือเสียงนาฬิกาปลุก อ๋อเสียงนาฬิกาปลุกหวอพ่อมึงเนี่ย <laughs> โอ้โหนี่ก็เตียงเรานะฮะโอเคตอนนี้เรากำลัง สวัสดีแล้วมันเดินท่าเหี้ยอะไรของมันวะเนี่ยจับมือจับมือ อย่าโยกแรงหัวหน้าเดี๋ยวไหลหลุด อ๋อเป็นด่านเป็นด่านไปเหรอผมเพิ่งรู้แล้วเนี่ย เอาทุกคน อยู่ดีเครดิตก็ขึ้น <laughs> ผมเล่นมาไม่กี่ด่านอยู่ดีเครดิตก็ขึ้นอะไรกันเนี่ยคือเกมตัวเกมมีแค่นี้ใช่ไหม อ๋อเป็นอย่างนี้นี่เอง โอเคครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้ให้ผมด้วยนะครับก็ตอนนี้ผมทำการเรียนจบเรียบร้อยแล้วนะครับต่อไปก็จะมาทำคลิปให้ทุกคนดูกันนะฮะไปตลอดไปเลยนะครับ